สุรินยอ
สอนราม ไม่รัก ไม่น่า มาหลอกโท ไม่น่า มาบอก ให้บ้า ขัน หมากพี่ไหม ทำไมไม่มา ไงมาเลยบ้านข้างคำเอามือกุมผ้า ใจข้ามันพัง เพราะพระเอกคนดัง ใจดำ
ตามเข้ามา
พี่สุรินทร์
ข้ามีเหตุผลของข้าเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังก็แล้วกันตามมาก่อน
รามี น้องสาวพง หยุดก่อนค่ะ
อินทาองศา
พงท่าน นี่โปรดเถอะพง
ขวางหน้าทำไมวะ
ช่วยน้องสาวของฉันด้วย ขอเดชะพงท่าน
มีเรื่องอะไร
ประเดี๋ยวนี้น้องสาวของฉันกำลังจะผูกคอตายพี่ค่ะ ที่โปรดช่วยน้องสาวของฉันก่อนค่ะพง
มึงฟังกูให้ดีนะ กูจะไม่หยุดเดินขบวนกับเรื่องไร้สาระแบบนี้ มึงรักกูเสมอไหน
เสมอก้าวไม่ใช่น้องสา
ถ้ารักเสมอก้าว ตามกูเข้าเมืองหลวงถ้าหากไอ้ยีตนใด ออกจากวงเดียบางยีไม่แต่ก้าวเดียวแล้วก็ กูจะตัดหัวมันตามมา
พงพงพงท่านเองเมื่อกี้
องค์เทพยี
น้องสาวพงกลับมาก่อนไหมคะ
พี่พิธา น้องสาวเรานะพี่พิธา
ตองสา
น้องสาวไม่เป็นไรไม่มีใครช่วยเจ้าเดี๋ยวพี่จะช่วยเจ้าเอง
ยังมีพี่อีกคนตองสา
ไม่ต้อง น้องกู เดี๋ยวกูดูแลเอง น้องสาวไป
ไปขึ้นคอพี่
ไม่ต้อง เดี๋ยวกูดูแลเองไม่ต้องห่วง มึงกลับไปเถอะกลับไปเถอะน้องสาวไป
ตองสาเชื่อ
โอ้ยเดี๋ยวกูถีบเลย
ไปเลย
มึงไปเลย
ไปช่วยน้องเขา
ไม่ต้อง กูช่วยเอง
งงเงี้ยนะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เยาะเย้ยกูใหญ่เลย
โอ้โห
ตองสาเอา เอา เฮ้ย
โอ้โหช่วยหน่อยแล้ว
พี่บอกแล้วให้พี่อุ้มเจ้าเอง
อีผูกคอไม่ตายอีล่วงเนี่ยจะตาย
เอาไปอีกที
ไอ้ตัวแค่นี้มันหนักอะไร
นี่ขนาดน้องมึงไม่มีไส้นะเนี่ย
เชื่อ ไปแล้วครับ
ตองสาตีนเจ้าเก่ามากเลย
พาท่านผู้ชม ย้อนกลับมาทางด้านพระองค์เด